เรียนขับรถเสร็จแล้วหนูก็หลับ รอแบบว่าคนเข้ามาเยอะๆก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Miss you miss you too สุขสันต์วันเกิดขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ทุกคนสบายดีบอหนูอยู่เชียงใหม่แล้ว ตอนนี้หนูอยู่เชียงใหม่ อยู่เชียงใหม่ เรียนขับรถเป็นยังไง วันนี้ขับออกไปข้างนอกขับไปแบบไปเส้นแบบเสมิง ก็รถบรรทุกเยอะมากแบบถนนใหญ่ สนุกดีค่ะ แต่ตอนแรกตื่นเต้นตอนที่แบบเลี้ยวข้ามถนนหรือว่ายูเทิร์นอะไรเงี้ยตื่นเต้นดี แล้วก็ตอนกลับมาถึงโรงเรียนก็ฝึกขับนิดนึงเขาบอกว่าเออโอเคได้ละ เดี๋ยวลองไปทำแบบว่าทดสอบที่เป็นข้อสอบ มันไม่ผ่านอ่ะ คือหนูได้ 44 คะแนน แต่ว่ายังไม่ใช่สอบจริงนะแค่ทำแบบทดสอบเฉยๆ แต่พรุ่งนี้ต้องสอบแหละ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้ใบขับขี่เปล่ามัน Happy birthday thank you Hi to Philippines Mabuhay Mabuhay Hi Philippine fans ใช่ หนูไม่ห่วงปฏิบัติแหละ หนูว่าหนูน่าจะจอดในรถที่ได้อยู่ที่เขาให้ทำข้อสอบ หนูว่าหนูทำได้ แต่ข้อสอบอย่างเงี้ยไม่รู้จริงๆ คือแบบ คือผิดห้ามผิดเกิน5คะแนนอะแล้วมี50ข้ออะต้องทำให้ได้อย่างน้อย45ถอยจอดโอเคค่ะ ของหนูถอยจอดโอเค แต่สำหรับหนูเอ้ยขอบคุณค่ะ thank you ที่ยากคือจอดเทียบข้างฟุตบาทอะแล้วก็ให้ล้อทับสีเหลืองกะไม่ค่อยถูก แต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะ แต่ถ้าถอยจอดแบบถอยจอดอะไรอย่างเงี้ยง่ายอยู่ โอ้ขอบคุณค่ะ thank you so much ตอนแรกหนูบังคับพวงมาลัยไม่ค่อยเป็น ไม่รู้ว่าแบบ หนูก็รีบถอนไง คือคืนล้อหนูก็ไม่รู้ทำไง แต่ตอนนี้เริ่มชินแล้ว เพราะว่าวันนี้ครูให้ออกไปข้างนอกแหละ ก็เลยแบบว่าความตื่นเต้นที่ขับในสนามน้อยลงเพราะว่าไปเจอรถ แต่ขับในกรุงเทพไม่รู้ว่า คือเชียงใหม่กับกรุงเทพมันต่างกันเกินอะเชียงใหม่รถไม่เยอะเท่ากทมอะแต่คนขับเชียงใหม่เวลาขับ เส้นถนนใหญ่เขาขับเร็วมากเลยนะ มีรถก่อนตอนเนี้ย ถึงขับได้แต่ไม่มีรถที่กรุงเทพอะ <laughs> อยู่เชียงใหม่แม่ยังไม่ให้ขับเลยแม่บอกว่ารอใบขับขี่ได้ค่อยขับ You're so pretty. Thank you so much. How are you guys? ขอบคุณค่ะ กับเพื่อน เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างคะหนาวอากาศเย็น อากาศหนาวด้วย แต่แบบไว้มันดีอะคือพอมาอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมทุกอย่างมันแบบว่าสโลว์อะทุกคนแบบ ค่อยๆเดินค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลยโฟกัส กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์เท่าไหร่เพราะว่าชอบอยู่ กับที่ตรงนั้นมากกว่าชอบวิวชอบไวบ์ ชอบแบบร้านอาหาร local นั่งใช่ปะแล้วก็นั่งมันเย็นอะพอนั่งปุ๊บแล้วมันก็แบบ สบายอะ How is learning to drive? Very easy, but tastes very hard. Happy birthday! Thank you. My birthday is upcoming. Happy birthday นะทุกคนมีแต่ คนเกิดวันนี้ I miss you too. เป็นยังไงบ้างเฮ้ยแต่ว่าขับปวดแขนนิดนึงไม่รู้เพราะเกรงเกินไปหรือเปล่าวันนี้ออกนอกถนนแล้วมันเกรงอะรู้สึกมันเกรงตอนแรกมันรู้สึกกลัว แต่ว่าพอขับไปขับมาก็ไม่กลัวแหละแต่ไม่รู้ว่าขับคนเดียวมันจะตื่นเต้นเท่ากับไม่มีครูอยู่หรือเปล่า สนุกค่ะเชียงใหม่สนุก แต่พรุ่งนี้หนูเรียนขับรถอีกวันหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวแบบจริงๆอยากไปเที่ยวแบบบนดอยนะแต่ว่าหนูไม่ได้มีเวลาขนาดคือเชียงใหม่มาคือขับรถอะ Like and stars at the yeah from Philippines. Thank you. ยังไม่ได้กลับค่ะ Can you speak in English a little bit ครับ How are you? Right now I'm 24 years old. ขอบคุณค่ะเชียงใหม่คิดถึงดอยอ่างขางแต่หนูไม่ค่อยเที่ยวดอยส่วนมากคืออยู่แต่บ้านแล้วก็นอนอยู่กับบ้านแล้วก็นอนอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งไปหน้ามอ ไปซื้อเสื้อผ้าเพราะหนูไม่ได้เอาเสื้อผ้ามา <laughs> ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนอกจากชุดนอนใช่ปะแล้วก็เสื้อสองสามตัวแล้วก็ชุดกลับ ถุงเท้า แค่นั้นเลย <laughs> Thank you ก็เลยแบบว่าซื้อใหม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ น้องนุ่นสวย ขอบคุณค่ะเมื่อวานไปฉลองวันเกิดที่ร้าน Good View มา Good View วัดดีมาก คนแต่ว่าวันธรรมดาคนน้อยไปกับหนูพี่สาวแม่แล้วก็น้องสาวอีกคนหนึ่งค่ะ เป็นญาติค่ะ ญาติฝั่งลำปาง แต่น้องเขามาอยู่เชียงใหม่ เพราะว่าต้องเรียนมหาลัยเชียงใหม่ ส่วนคุณพ่อหนูอยู่ลำปางไม่ได้มา Kamustaka. Did you live very long? Today not, because tomorrow I learn drive morning, very morning. พรุ่งนี้หนูตื่นต้องตื่นเช้ามากเพราะเรียนขับรถตอนเช้า รีวิวขับรถเหรอ ตอนแรกหนูค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยขับแบบไม่เคยขับ ไม่รู้วิธีการอะสตาร์ทอะไรยังไงแล้วเขาให้เรียนแบบว่า เช็คเบื้องต้น ขอบคุณค่ะ แบบรถยนต์อะไรเงี้ยแบบว่า ถ้ามีอันไหนเสียแบบเช็คเบื้องต้นไปก่อนไม่รู้เลย มันจะมีข้อสอบแบบน้ำหม้อเขาเรียกว่าอะไร หม้อน้ำอะไรนะ ลืมอ่ะ หม้อที่มันระบายความร้อนของเครื่องยนต์ใช้น้ำอันไหนได้บ้างน้ำอะไรเฮ้ยขอบคุณค่ะ thank you เออนั่นแหละแต่นั้นรู้ ก็เรียนพรุ่งนี้ด้วยแต่ตอนเรียนทฤษฎีอะที่เรียนตั้งแต่เช้าถึงเท่าไหร่อะหนู มีข้างหนึ่งที่ครูเขาให้ดูคลิปอย่างเดียวอะแบบชั่วโมงเต็มๆอะคือไม่ไหวจริงๆอะอุ๊ยขอบคุณค่ะ คือหนูต้องแอบงีบจริงๆคือมันไม่ไหวอะแบบมีหลับหลับหลับตื่นๆอะเรียนวิธีเช็คน้ำมันเครื่องใช่ใช่ใช่เรียนด้วยก็คือดูว่ามันเป็นยังไง ถ้าอยู่สองจุดตรงนี้ก็คือโอเคอะไรอย่างงี้เรียนหมดเลย คือไม่รู้เรื่องรถเลยจริงๆทุกคนหนูอะตั้งแต่เกิดมาคือ ก็ไม่เคยขับรถอยู่กรุงเทพก็เพราะอยู่กรุงเทพตั้งแต่13 14ใช่ไหมก็ไม่ก็นั่ง BTS ไม่ก็เรียกแกร็บตลอดเอ้ยเรียกรถตลอดอะไรอย่างเงี้ยข้อสอบอะคือสอบพรุ่งนี้จริงๆอะแต่วันนี้เขาทำ test ก่อน คือได้ครั้งแรกได้41ครั้งที่สองได้44ซึ่งมันต้องผ่าน45คะแนนเต็ม50หืม Not long, just start. Just 2 minutes and you come. Yeah. Next series, First Meal the series on เอ้ยเขาบอกหรือยัง on สิ้นเดือนมกราเนี้ยทุกคน ประมาณ25 26อ่ะ ใช่ประมาณ25ไม่รู้ เขาบอกหรือยังอ่ะ เขาบอกยังว่า on วันไหน เติมหม้อน้ำใช่ แต่ใจหนึ่งหนูก็อยากขับรถไฟฟ้าเลยคือหนูไม่น่าขับแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้แน่นอนอะเนี่ยขับแป๊บๆเผลอๆบางทีสมมตินะ สมมติถ้ามีรถอาจจะไม่ได้ขับบ่อยเท่าไหร่ก็ได้ เพราะมันรู้สึกปวดขาปวดแขนไงไม่รู้ สอบรถยนต์เหรอคะเขาสอบยากไหมพวกนี้ก็ไม่ได้ยากถ้าจำมามันได้อยู่แล้วทุกคนแต่มันเป็นสิ่งที่ควรรู้พื้นฐานการขับรถอยู่แล้วอะแต่หนูไม่ค่อยแบบรู้ไงหนูเลยต้องไปอ่านเพิ่มจำเพิ่มมาอ้าวยังไม่ได้บอกเหรอจ๊ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ โอ้ thank you ก็คิดว่ามันใกล้ๆนี้แล้วเขาบอกแล้ว คือเขายังไม่ได้บอกเหรอ จบ จบจริงๆ บอก <laughs> เออหนูแล้วหนูก็บอกเป็นที่ไปเลยค่ะ จีบรถยังไม่ได้ Have fixed time for have หืมแปลว่าอะไร คุณยังไม่ได้กำอ๋อเย่อุ้ยยุงทำไมยุงเข้ามาได้ล่ะนี้ ฉันต้องดูแลเพราะคนที่นี้ Oh, good night. Me too, me too. I have run like egg morning อะ egg. Yeah, mosquito. You not นั่นมาแล้ว Thank you นะคะไม่หัวตุดจีนขอบคุณค่ะคือหนูตกใจเสียง <laughs> ของขวัญที่ส่งมาเพราะหนูเปิดเร่งสุด เหวินเหวินเจี้ยเจี้ยเหรออ๋อ谢谢谢谢你的礼物我哦就是很漂亮谢谢 Mizi Happy birthday นุ่นนะ thank you ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> คุณ spoil เหรอ โตไม่สิ คือด้วยอายุอาจจะอายุน้อยกว่าพี่วรางนะ แต่นี่คิดว่า โอ้ thank you ค่ะ แต่ด้วย character มันทำดูโตกว่าพี่วราง แต่หนูชอบแฟชั่นของหญิงแย้มมากๆ ชอบมากๆ คืออยากเอามา adapt กับในชีวิตจริงเลย How you speak Chinese a long time 真的吗หนูจะไปเรียนจีนกับพี่วี่แหละ คือพอเรียนเองมันก็เรียนยากอยู่ เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ว่าอันไหนเราผิดอะไรอย่างเงี้ย การออกเสียงเพราะรู้สึกว่าภาษาจีนออกเสียงยากอะก็เลยแบบว่าไปเรียนกับคนที่เขารู้จีน ถ้าเราออกเสียงผิด เดี๋ยวเขาบอก เราก็เรียนแบบคำอื่น Happy birthday 中文怎么说呢？我完了。แต่ว่ามีคนเคยสอนแล้วหนูก็ลืม Thank you. I'm from Malaysia. Hello Malaysia. Happy birthday. Thank you ครับ Xin chào Xin chào For your coming. Yeah, I want to go again. 生日快乐。生日 Well 生日快乐。生日快乐。 Sorry, I love you too. Come here. ไม่มีคนไทยให้ทุกคนใครเป็นคนไทยพิมพ์หนูมาแล้วแล้ว Come here in Philippines นะคะ Oops. <laughs> I want to go again. I want to go again too. เดี๋ยวก่อน หนูแปลก่อน ภาษาจีนอ่านไม่ออกจริงๆ Yeah. Yesterday I party birthday with my family. แต่ว่าอาจจะมีปาร์ตี้วันเกิดหนูนะคะ จัดอาจจะไม่ใช่เดือนนี้เพราะเดือนนี้คือ ตารางงานเยอะมากจริงๆ แบบว่าหนูกลับขึ้นไปเนี่ย หนูถึงกรุงเทพก็วันต่อมาคือซ้อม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 ยาวเลยค่ะ แล้วก็งานนู่นงานนี่อย่างเงี้ย เพราะว่า เต็มตัวเพลงสองแหละ อย่างที่บอกไปว่า เพลงสองเริ่มแล้วนะคะ ใช่วันเกิดพี่นุ่นแบบว่าแบบพร้อมกับแฟนๆทุกคนอะไรเงี้ย มีนะทุกคนแต่อาจจะไม่ใช่เดือนนี้จริงๆด้วยแบบปิดปีใหม่ยาวด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็พอเปิดมาหนูก็มี ตารางซ้อมเยอะมากจริงๆ <laughs> ซ้อมเยอะมากจริงๆทุกคนมี หนูไม่รู้ว่าตารางงานออกหรือยัง ก็เดี๋ยวมีบวงสรวงอีก มีอะไรอีกเนี่ย เยอะอะค่ะอ๋อแล้วก็มี Star Lab กับทุกคนใช่ไหมนอกนั้นอาจจะเป็นซ้อม เยอะอะคือแบบว่าคืออาจจะไม่ได้เห็นแบบว่า ตารางงานแต่ว่าการซ้อมกับการซ้อมทำคอนเทนต์อะเยอะอยู่ Do you like Blackpink? Yeah, of course. I stand Blackpink. จูจู晚上好晚上好ที่บ้านมีต้นไม้มีนิดเดียวค่ะ มีนิดเดียว Do you like Philippines? Yeah, of course. I like Philippines. You are Cosmo Girl member? Yeah. ตัดออกให้หมดเลยก็ได้นะคะ เพราะอะไรคะ ไหนเล่นมุกหรือเปล่าไหนดูสิ โอ้ยทุกคนหนูกินข้าวแลงกับบะคอนก้อมหนูได้กินสักที คือหาที่กรุงเทพไม่ได้ บะคอนก้อมซี่โครงทอด พริกหนุ่ม อะไรอีกอันหนึ่งคืออะไรอะลืม ไส้ตันอะไรก็ไม่รู้ จะได้เริ่มต้นใหม่กับพี่อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ ใช่ กลับมาเชียงใหม่ได้กินแบบว่าของที่อยากกินเยอะมาก Is playing golf fun? Yeah, very fun. I really hurt my arms, but it's fun. I come back Bangkok. I play again with PV and with my friends. Do you like Bini? Bini? Oh, Madropko, right? Bini very good. Good singing, good dance, very good. Aku cinta kamu. 猪猪中文超，猪猪中文说的，猪猪中文说的好，说的好好，对吧？ How you stay in Chiang Mai? Just one week.
อวยพรให้หน่อยค่ะพรุ่งนี้วันเกิด อุ้ย Happy Birthday นะคะ เกิดใกล้กันเลย First time playing golf, yes. It's so hard for me, so hard for me because คือต้อง concentrate มากๆอ่ะ หนูไม่ชอบกีฬาที่มัน concentrate ขนาดนั้น แต่ว่าพอเล่นไปมันก็พอตีโดนอ่ะ มันก็เริ่มสนุกละ ตอนแรกที่ตีไม่โดนแบบ <sighs> มันโมโห เมื่อวานครบรอบ1 ปี 1 เดือนเหรอ อุ้ยขอบคุณนะคะอุ้ยเมื่อวานเป็นวันเกิด เอ้ยตรงกับวันเกิดหนูพอดีเลย ขอบคุณนะคะ แบบว่าอยู่ด้วยกันแบบเกินปีแล้วว่า แบบปีแล้วว่า รู้สึกแบบว่า เวลาผ่านไปเร็วอยู่ เพราะเหมือนแบบรู้จักทุกคนแป๊บๆเองอะไรเงี้ย แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่ายังอยู่คอย support คอยแบบว่าให้ความรักมาตลอด แบบเหมือนเดิมตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆค่ะ ก็เราดูผลงานต่อๆไปได้เลย จะเห็นศิลปินของชาเขียวทุกคนนะคะ เก่งขึ้นแน่นอน ทุกคนจะภูมิใจในตัวหนูแน่นอนนะคะ